สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ป้าคำใสจะมาทำคลิปนะคะ โอ้ ดูแล้วก็ คิดถึงแต่แต่ อ่าอยู่บ้านกกอกนะคะ คิดถึงลูกๆหลานๆ แล้วก็ ยูทูบเบอร์ทุกคนที่เขาจากไปนะคะ ก็คิดถึงเขาเนาะนอน นอนไปนอนมาก็คิดถึงนะคะ <laughs> คิดถึงบรรยากาศตอนนั้นเนาะ ไม่รู้จะ อ่าคิดยังไงนะคะ ก็ ภาษาคนแก่นั่นแหละ อยู่ก็เหงาเนาะ อยู่ก็เหงานะคะ มันเหงาเหงาเงียบเงียบ นะคะ คือว่างๆแล้วเราก็คิดถึงคนนั้นคนนี้มาดูคลิปแล้วก็ คืออ่าเพื่อนๆส่งมาให้นะคะ ก็เลยคิดถึง ตามภาษาคนแก่นั่นแหละค่ะ คนแก่นี่ทึก ทำอะไรไม่ได้ก็นึกถึงอ่าแต่ความหลังนะคะ นึกถึง อ่าบรรยากาศ อ่าเก่าๆ คิดถึงลูก คิดถึงหลาน คนนู้นคนนี้นะคะ คิดถึงลูกบ้าง นะคะ ก็ คิดถึงลูก คิดถึงหลาน คิดถึงยูทูบเบอร์ที่เขากลับบ้านแล้วก็ เราอยู่ตรงนี้ก็ อยากถ้าเหมือนแต่ก่อนนี่โอ้ยคงจะสบาย คงจะสบายสบายนะคะ ถ้าอยู่ครบถ้วนเนาะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนเวลานี่แหละ มันหมุนไปเรื่อยๆนะคะ คือเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดนี่ก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ก็เลยคิดถึงเขานะคะ ก็อย่าง เดี๋ยวดูคลิปก่อนนะคะ ก็ แต่ อย่างสายบุญนี้ก็อยู่บ้านอ่ากวนบุญนะคะ สายบุญอยู่บ้านกวนบุญ อ่า อะไรเนาะ
ค่ะ คุณภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าคำใส
ตอนนั้นน่ะ
ให้หัวใจมา
ตอนนั้นน่ะอ่า อยู่กับ
เจ็ดดวงขอบใจมากๆค่ะ
อ่าชีต น้องเมย์ สายบุญ อ่า พี่อ๋อ แล้วก็รัชนีนะคะตอนนั้นน่ะ
รัชยา รัชยา
ก็ม
ป้าคำใสี
อ่า อะไรเนาะ
คือสวยแท้จ้า
อ่าแม่บุญถินนะคะ ตอนนั้นขายของอยู่นะคะ อ่า มาอยู่ฝั่งนี้แล้ว มาอยู่ฝั่ง อ่า อ่า สวนยางเนาะ ตอนนั้นน่ะ ก็ทำ YouTube ทำใหม่ๆนะคะ ทำไม่เป็นก็ถามอยู่นั่นแหละ ก็ชิดก็แนะนำนะคะ
อ่านให้แม่เลย
อ่า ก็ลุงหว่างก็ทำ YouTube ใหม่นะคะ ตอนนั้น <laughs>
เงียบบอป้าคำใส
อ่า
เงียบบอ
สิ
เงียบจ้า
ใส่ใครเนาะ เสื้อสีแดงๆ
เอาในบัตร เอาในบัตร
เออกดมาเปิดโลด
<laughs>
เพราะว่าน่ายืมแน่บัตรน่ะ อันให้ยืมแน่แว่นตา
ในกล่อง
ของเจ้าน่ะ
เอ่อ จิมมี่นะคะ เสียงจิมมี่ตอนนั้น <laughs> มีเจมมี่
เอาให้ไปให้พ่อใส่ให้หน่อยลูกเอา
เอ่อ เสียงดังโวกเวกนะคะ สมัยนั้น
ให้พ่อใส่ให้แม่หน่อยค่ะ
เอาเลนเลยเลือกเลนมา เอาเลนเลย
อืม นะ
ไหนก็ได้
น้องลาล่าก็ได้
เอาเลนกลางนี่เนาะ
เออ เสียงหัวเราะกันนะคะ
เหมือนประดาน้ำเลย
ตอนนั้นน่ะ ก็ ดูคลิปแล้วก็คิดถึงตอนนั้นนะคะ
เอาพวกเราน้องแขก
เนาะ สนุกสนานแล้วก็
เดี๋ยวลูกขุน
เดี๋ยวก็ร้องไห้ <laughs> น้องลาล่า <laughs>
ปักเอา
อื้อหือ
ใส่แบบนี้บ่เลย ใส่ไม่ได้เนาะ
ใส่แว่นตาที่ไอกะอิส่งมาให้นะคะ ก็โอ้ยตอนนั้นน่ะสนุกเฮฮา อ่า เดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็เต้น เดี๋ยวก็อะไรนะคะ อยู่ บ้านกกอก
ฝันว่างูเกี้ยว หน้าร้าน ป้า จะ
ดูคลิปเก่าแล้วก็คิดถึง คิดถึงบ้านนะคะ คิดถึงเพื่อนๆเนาะ แต่ก็นั่นแหละนะคะ ถ้าจะไปจะมามัน
ฝันอย่างนี้ป้าว่า ป้าจะรวยค่ะ
<coughs> ไป ไปมันก็ค่ารถก็แพงนะคะ ก็ไปไม่ได้ ก็อยู่นี่แหละ ก็ฝาก อ่า ความคิดถึงไปกับสายลมเด้อนะคะ แต่ดีนะคะ อ่า อยู่ด้วยกันน่ะ คือ อ่า ชิดก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็แม่ดาก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว แม่ออฟอยู่บ้านก็กลับไปกลับมานะคะ แม่ออฟก็เขาก็เที่ยวไปเที่ยวมา แม่บุญถินก็เพิ่งไปดำนา อ่า น้องเมย์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนั้น โอ้โห ขายของไม่ดีก็ อ่า ให้เมย์กับชิดนะคะ มาช่วย ชิดก็ช่วย อยู่ อ่า สามแยก ก็ขนผ้าไปให้ชิดขายให้ก็ได้นะคะ ตอนนั้น โอ้โห เป็นหนี้เป็นสิน อ่า ที่ว่ามันขายไม่ได้นะ ก็เลยชิดก็ขายให้นะคะ ก็ขอบคุณลูกๆหลานๆเด้อนะคะ เอ่อ เห็นแล้วก็ อ่า ภูมิใจนะคะ ตอนนั้นเขาก็ช่วยเต็มที่ อ่า ทำ YouTube นี่เราไม่มีความรู้นี่ก็มีแต่ลูกๆหลานๆนั่นแหละช่วยนะคะ
หกสิบสามคนจ้า
ก็ ก็ เอ่อ ขอบคุณมากๆ ขอบใจหลายๆเด้อ ลูกเด้อที่ช่วยแม่ ทุกวันนี้ยิ่งลืมนะคะ เป็นโรคขี้ลืมแก่แล้วก็ขี้ลืมนะคะ มาอยู่ตรงนี้แต่ก็ อ่า ถ้าลืมก็ถามแถวนี้แหละ ถาม อ่า ไทยบ้านนอกบ้างนะคะ โอ้บ้างนะคะ ก็ แถวแถวนี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่มีวันนี้ก็เพราะลุงพลป้าแตนนั่นแหละนะคะ
เยี่ยม
ก็ไม่ ถ้าไม่มีเรื่องลุงพลป้าแตนเราก็จะไม่ได้เจอเจอกันนะคะ คือเราจะไม่ได้พบกันอย่างนี้ อ่า พรหมลิขิตนั่นแหละขีดเส้นให้เรามา อ่า อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ ขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวเนาะ บางครั้งเราก็ ไม่สบายใจนะคะ คือเมื่อไหร่เนาะเรื่องลุงพลจะจบลงด้วยดีนะคะ ก็จะได้ อ่า ทำแบบเราไม่พะว้าพะวงนะคะ ก็จะทำคลิปสร้าง อ่า ลานปู่ให้ อ่า มันสวยงามนะคะ แล้วก็มีคนมาเที่ยวเราก็แต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคงจะมีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณค่ะ